ศรัทธาที่มีต่อศาลเจ้าโจซือกงและการถือศีลกินเจประจำปีทำให้พิธีมงคลอย่างการลอยกระทงในวันชิวฉิกตามปฏิทินจีนของชาวบ้านย่านตลาดน้อยปีนี้ยังคงคึกคัก ตลอด 10 วันที่ตั้งใจครองตนอยู่ในศีลและให้ความสำคัญกับการกินโดยไม่เบียดเบียนชีวิตนำไปสู่ความอิ่มใจในงานบุญใหญ่ที่สืบทอดกันมา
ฉันอยู่ฝั่งธน แต่ปู่ย่าตายายเขากินกันที่นี่อ่ะ คือตระกูลเขาขึ้นกับที่นี่อ่ะโจซือกงอ่ะ
ก็จะต้องมาทุกปีเหรอคะ
มาทุกปี มาตั้งแต่เกิดยันป่านนี้60แล้ว
ทำแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันก็ดีขึ้นอ่ะ จากไม่มีกินเลย
เราก็ต้องพยายามสืบสาน งานที่บรรพบุรุษทำเอาไว้ แล้วก็ต้องอนุรักษ์เพื่อ ชนชาติ เพราะพวกเราจะต้องสำนึกตลอดเวลาว่าเราเป็นคนไทยเชื้อสายจีน นะฮะเราต้องดู ส่งเสริมสังคมในประเทศไทย นั่นคือแนวคิด ก็เลยต้องรักษาวัฒนธรรมมันเนี่ยต่อไปกระทั่งส่งมาถึงลูกหลาน
ในทุกๆปีนะคะขบวนเรือของผู้ที่ถือศีลกินเจก็จะล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้แหละค่ะเพื่อที่จะลอยกระทงและบ่งบอกว่าพวกเขาได้ร่วมประเพณีแห่งบุญอันบริสุทธิ์นะคะตามธรรมเนียมก็จะล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อที่จะเยี่ยมเยียนศาลเจ้าที่อยู่ริมน้ำด้วยกันอย่างเช่นจีจินเกาะหรือว่าศาลเจ้าเกียนอันเกงของชุมชนวัดกัลยาค่ะ
ไม่เพียงลอยกระทงตามประเพณีที่บริเวณท่าน้ำวัดกัลยาแต่การมาเยี่ยมเยียนกันของลูกจีนฮกเกี้ยนในไทยระหว่างศาลเจ้าโจซือกงและเกียนอันเกงยังสืบต่อมาถึงทุกวันนี้เช่นกัน ประวัติศาสตร์การตั้งถิ่นฐานริมน้ำเจ้าพระยาอาศัยเป็นท่าเทียบเรือสินค้าในอดีตตลอดจนสร้างศูนย์กลางศรัทธายึดเหนี่ยวใจยังเล่าขานต่อมาและเชื่อมร้อยสัมพันธ์คนต่างชุมชนด้วยวิถีศรัทธาเดียวกัน
ในทุกปีของเทศกาลกินเจเนี่ยนะครับทางศาลเจ้าเกียนอันเกงเองเมื่อถึงเวลาในวันลอยกระทงนะครับเราก็จะไปลอยกระทงในบริเวณ ที่หน้าศาลเจ้าโจซือกงแล้วก็ขึ้นไปนมัสการที่ ศาลเจ้าโจซือกงนะครับในขณะเดียวกันทางโจซือกงเองวันลอยกระทงก็จะมาลอยกระทงที่บริเวณหน้าศาลเจ้าเกียนอันเกงอันนี้ก็เป็น ความผูกพันแล้วก็เหมือนกับจะเป็นธรรมเนียมที่เราปฏิบัติกันสืบทอดกันมาโดยตลอด
ไม่น้อยกว่า100 ปีที่เทศกาลถือศีลกินเจจัดขึ้นในศาลเจ้าโจซือกงโดยศรัทธาเข้มแข็งของชาวไทยเชื้อสายจีนแม้วันนี้ตลาดน้อยและย่านเก่าหลายแห่งในเมืองใหญ่กำลังเผชิญความเปลี่ยนแปลงหลายด้านโดยเฉพาะการเติบโตของย่านเศรษฐกิจหากไม่อาจเปลี่ยนคุณค่าของวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีที่มีมาขณะเดียวกันพื้นที่เหล่านี้กำลังเข้าสู่แผนปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมน้ำใหม่ให้เป็นพื้นที่หมายตาทางศรัทธาจิตวิญญาณคงเอกลักษณ์ของย่านจีนริมน้ำ น้ำอ้อยแจ่มจิต ThaiPBS รายงาน